เรื่องเล่าฟรีสไตล์เรื่องเก้านิ้วแทบขาดใจ หนีผัวไปให้คนงานค่ะ สวัสดีค่ะ หนูมีชื่อฝ้ายค่ะ หนูได้แต่งงานอยู่กินกับสามีของหนูแล้ว สามีของหนูเขามีชื่อว่าพี่สนนะคะ พี่สนกับหนูได้มาทำงานอยู่ที่เมืองแห่งหนึ่งที่ต่างจังหวัดนะคะ เราทั้งสองคนได้รับมอบหมายมาคุมคนงานอยู่ที่นี่ โดยที่พี่สนเป็นหัวหน้าของหนูอีกทีหนึ่งค่ะ เราทั้งสองคนตั้งใจทำงานตรงนี้เป็นอย่างมาก เพราะว่ามันเป็นงานที่ได้เงินเดือนเยอะ เราก็เลยหวังว่าจะเก็บเงินเดือนตรงนี้เอาไว้ปลูกบ้านเป็นของตัวเองสักทีหนึ่ง แต่เนื่องจากเราทั้งสองคนทั้งคุมคนงานที่มันเยอะแยะ หนูก็เลยแต่งตั้งคนงานขึ้นมาอีกคนหนึ่ง เพื่อที่จะช่วยคุมคนงานที่เหลืออีกทีหนึ่ง เพราะลำพังหนูกับพี่สนแค่สองคน เราคุมกันไม่ไหวหรอกค่ะ และคนงานที่หนูแต่งตั้งขึ้นมานั้น เขามีชื่อว่าเล้ง เล้งเป็นคนที่ซื่อสัตย์แล้วก็อดทนกับการทำงานเป็นอย่างมาก หนูจึงไว้ใจที่จะสั่งงานกับเล้งเท่านั้น แล้วก็จะให้เล้งไปสั่งคนอื่นๆอีกทีหนึ่ง มันก็เลยเบาแรงของหนูไปได้เยอะ และวันนี้นะคะ วันที่เจ้าของเหมืองจะมาตรวจงาน ดูความเรียบร้อยของที่นี่ พี่สนก็เลยมาบอกหนูว่า นี่นี่ฝ้าย เดี๋ยวเจ้าของเหมืองแห่งเนี้ย จะมาตรวจงานน่ะ ฝ้ายไปสั่งลูกน้องว่าให้แต่งตัวให้เรียบร้อยล่ะ รู้เปล่า หนูก็เลยตอบไปว่า ได้เลยค่ะพี่สน เดี๋ยวหนูจะจัดการให้เดี๋ยวนี้เลยล่ะค่ะ ว่าแต่มีแค่เรื่องนี้เรื่องเดียวใช่หรือเปล่าคะ พี่สนจึงตอบว่า อ๋อออมีอีกเรื่องหนึ่ง คนงานคนไหนที่ทำงานเหนื่อยๆแล้ว อยากจะไปนั่งพัก ให้ไปนั่งหลบๆหน่อยนะ เดี๋ยวเจ้าของเหมืองเขามาเห็นเข้า เขาจะไม่ชอบใจเอา หนูจึงยิ้มให้พร้อมกับพยักหน้า จากนั้นหนูก็ไปสั่งงานกับเล้ง ซึ่งเป็นหัวหน้าคนงานอีกทีหนึ่ง พี่เล้งพี่เล้งคะ มาหาหนูหน่อยค่ะ หนูมีอะไรจะสั่งงานสักหน่อย เล้งจึงรีบวิ่งมาทันที มีอะไรเหรอครับหัวหน้า บอกผมมาได้เลยครับ หนูก็เลยตอบไปว่า พอดีว่าพี่สนเขาสั่งหนูมานะคะว่า วันนี้จะมีเจ้าของเหมืองมาตรวจงานที่นี่นะคะ พี่เล้งช่วยไปดูแลความเรียบร้อย แล้วก็ช่วยสั่งคนงานว่าให้แต่งตัวตามที่บอกกันนะคะ ส่วนใครที่ทำงานเหนื่อยๆ ให้ไปนั่งหลบๆหน่อย เล้งก็เลยตอบมาว่า อ๋อ ได้เลยครับหัวหน้า เดี๋ยวผมจะจัดการให้เดี๋ยวนี้เลยครับ เมื่อเล้งพูดจบก็รีบวิ่งไปบอกคนงานที่อยู่ภายในเหมืองทุกคนตามที่สั่ง พอเวลาผ่านไปไม่นานมากนัก ทางเจ้าของเหมืองก็เดินทางมาถึง หนูกับพี่สนก็เลยออกไปต้อนรับนะคะ ซึ่งบอกเลยว่าเขามากันหลายคนมาก หนูก็เลยต้องค่อยๆดูแลเขาทุกๆคน แล้วก็พากันเดินชมรอบๆเหมือง เมื่อคณะเจ้าของเหมืองและหนูกับพี่สนกำลังเดินตรวจดูอยู่ ก็พบว่ามีคนงานบางคนแต่งตัวไม่เรียบร้อย และบางส่วนที่เพิ่งจะทำงานเสร็จ มีอาการเหนื่อยๆหอบๆมานั่งพักกันก็มี มันเลยทำให้เจ้าของเหมืองรู้สึกไม่พอใจเป็นอย่างมาก หลังจากที่ทั้งหมดเดินตรวจจนครบทุกที่แล้วนั้น เขาก็ได้เรียกพี่สนเข้าไปคุยเป็นการส่วนตัว ส่วนตัวของหนูเองได้แต่ยืนรออยู่ข้างนอก พี่สนกับเจ้าของเหมืองใช้เวลาคุยกันอยู่สักพักใหญ่ๆ แล้วก็เดินออกมาจากห้อง หนูเห็นหน้าตาของพี่สนแล้ว ก็รู้ดีเลยว่ามันจะต้องมีอะไรเกิดขึ้นแน่ๆ หลังจากที่เจ้าของเหมืองไปแล้วนั้น หนูก็เลยเดินเข้าไปถามพี่สนนะคะว่า มีอะไรหรือเปล่าคะพี่สน หนูดูหน้าตาของพี่แล้ว เหมือนจะเป็นเรื่องไม่ค่อยดีเลยค่ะ พี่สนหันมามองหนูตาเขียวปัด ด้วยสีหน้าที่ไม่ดีมากนัก แล้วก็บอกว่า ฝ้าย พี่สั่งไปแล้วใช่ไหมว่า ให้ดูแลคนงาน ให้แต่งตัวให้เรียบร้อย แล้วอะไรกันเนี่ย พอเวลาเดินไปตรวจงาน กลับเจอเฉยเลย งานเข้าพี่เลย ทางเจ้าของเหมืองเขาไม่ชอบใจมากๆเลยนะ รู้เปล่า หนูจึงก้มหน้าแล้วบอกว่า หนูต้องขอโทษค่ะพี่สน คือว่าหนูก็สั่งงานไปแล้วนะคะ หนูไม่คิดว่ามันจะเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นนะคะ พี่สนโมโห พูดขึ้นมาอีกว่า อ้อ แล้วยังมีอีกนะ ทางเจ้าของเหมือง เขาเห็นว่ามีคนงานแอบนั่งพักก็มี นี่มันอะไรกันฮะฝ้าย พี่สั่งงานไปแล้ว ทำไมถึงทำไม่ได้ล่ะ เหมือนถ่มน้ำลายทิ้งยังไงไม่รู้ อยากจะโดนเขาให้ออกจากงานหรือไงเฮ้งานน่ะ เงินเดือนดีๆแบบเนี้ย เราจะไปหาที่ไหนได้ คิดบ้างสิฝ้าย คิด หนูก็เลยได้แต่ก้มหน้าแล้วก็บอกว่า หนูก็ไม่คิดว่ามันจะมีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นนะคะ หนูขอโทษกับสิ่งที่มันผิดพลาดไปแล้วนะคะ แต่พี่สนก็ยังดุเหมือนเดิมเลยค่ะ ยังไม่หายเคืองใจหนู แล้วก็บอกว่า แล้วไอ้เรื่องหัวหน้าคนงานอีกนะ ไม่รู้จะแต่งตั้งมันขึ้นมาทำไมให้มันเสียเงินเพิ่มขึ้น ดูสิเนี่ย มาช่วยอะไรเราไม่ได้เลยเนี่ย เฮ้ยเหนื่อยจริงๆ เหนื่อยใจ หนูก็เลยตอบไปว่า แต่พี่เล้งเขาก็ไปทำตามหน้าที่อย่างที่หนูบอกกันนะคะ พี่สน พี่สนใจเย็นๆค่ะ แต่เนื่องด้วยคนงานทางเหมืองของเราอ่ะ มันมีจำนวนเยอะเป็นร้อยๆคน บางคนอาจจะไม่เข้าใจในสิ่งที่เราสั่งก็ได้ค่ะ เนี่ย ถ้าเราไม่มีพี่เล้งมาคอยช่วยคุมคนงานอีกที เราจะเหนื่อยมากขึ้นกว่าเดิมนะคะ พี่สน พี่สนจึงบอกว่า แหม ปกป้องกันดีนักนะ ที่พูดไปอ่ะไม่เข้าใจเลยใช่ไหม ไปไป ไปไหนก็ไปไป พี่ไม่อยากเห็นหน้าฝ้าย หรือใครๆตอนนี้นะ หนูนี่อึ้งไปเลยค่ะ หนูไม่คิดว่าพี่สนจะพูดจากับหนูแบบนี้ หนูจึงรีบเดินออกมาจากเหมือง แล้วก็เดินตรงไปที่ป่าด้านหลังเหมืองโดยทันที แล้วเล้งที่เป็นหัวหน้าคนงานก็รีบตามหนูไปทันที แล้วก็ถามหนูว่า หัวหน้าหัวหน้า นั่นหัวหน้าจะไปไหนอะครับ ข้างหลังมันเป็นป่าทึบนะครับหัวหน้า หนูไม่ได้สนใจพี่เล้งเลยค่ะ หนูเดินตรงๆไปข้างหน้าอย่างเดียวเลยค่ะ แบบไม่คิดอะไรเลย แต่พี่เล้งก็ยังคงเดินตามหนูมาเรื่อยๆ แล้วก็มาจับหนูเอาไว้ แล้วบอกว่า หัวหน้า หัวหน้าใจเย็นๆสิ มีอะไรก็ระบาย ใส่ผมมาก็ได้นะครับ ผมยินดีรับฟัง หนูก็เลยมองหน้าพี่เล้ง แล้วก็ยอมหยุดเดิน หลังจากนั้นหนูก็นั่งแบบเงียบๆ แล้วพี่เล้งก็บอกว่า ใจเย็นๆนะครับหัวหน้า มีอะไรค่อยๆพูดออกมา ขืนหัวหน้า เดินไปแบบเนี้ยมันจะไม่ดีนะครับ หัวหน้าพูดมาเถอะครับ หนูก็เลยมองหน้าพี่เล้งแบบชั่งใจ แล้วบอกว่า คือว่า หนูโดนพี่สนบ่นมานะคะพี่เล้ง แถมจะบ่นหนูเยอะซะด้วยนะคะ เขาบอกว่าไม่อยากเห็นหน้าของหนูแล้วค่ะ หนูรู้สึกเสียใจอะค่ะพี่เล้ง พี่เล้งปลอบใจหนู ใจเย็นๆนะครับหัวหน้า เขาคงจะอาจเผลอไป เผลอพูดอะไรที่มันไม่ดีนะครับ ผมว่าเดี๋ยวเขาก็หายโกรธ เขาคงจะดีเองละครับ ตอนเนี้ยเรารีบกลับมาเถอะนะครับ นี่มันจะมืดค่ำแล้วด้วย เดี๋ยวเราจะหลงป่าเอาได้นะครับ หนูก็เลยบอกไปว่า ไม่อะค่ะพี่เล้ง หนูยังไม่อยากกลับ หนูขออยู่ตรงนี้ก่อน พี่เล้งกลับไปก่อนก็ได้ เดี๋ยวหนูใจเย็นลงแล้ว หนูจะกลับเองละค่ะ พี่เล้งมองไปรอบๆ แล้วบอกว่า แล้วจะให้ผมทิ้งหัวหน้าเอาไว้กลางป่าได้ยังไงกัน ถ้าหัวหน้ายังไม่กลับ ผมจะอยู่เป็นเพื่อนหัวหน้าเองครับ หนูก็เลยหันไปบอกพี่เล้งว่า หนูต้องขอขอบคุณพี่เล้งมากๆนะคะ ที่คอยอยู่เคียงข้างหนูตลอดเวลา หนูเลือกคนไม่ผิดจริงๆ ที่เลือกพี่มาเป็นหัวหน้าคนงานของที่นี่อีกที พี่เล้งก็เลยยิ้มให้หนู แล้วก็นั่งเป็นเพื่อนหนูไปเรื่อยๆ หลังจากนั้นฟ้าก็เริ่มจะมืดค่ำขึ้นเรื่อยๆ อากาศภายในป่าก็ดูเย็นลงอย่างเห็นได้ชัด พี่เล้งก็เลยไปหากิ่งไม้มาทำกองไฟ เพื่อที่จะให้หนูได้รู้สึกอบอุ่น แต่มันก็ยังไม่หายหนาว เพราะอากาศมันเย็นลงมาก เนื่องด้วย หนูไม่ได้มีเสื้อคลุมกันหนาวมา หนูก็เลยพูดขึ้นมาว่า หนูหนาวมากๆอะค่ะพี่เล้ง ขนาดมีกองไฟนะเนี่ย ทำไมมันรู้สึกหนาวแบบนี้ล่ะคะพี่เล้ง พี่เล้งจึงบอกว่า อากาศในป่ามันก็แบบนี้แหละจ้ะหัวหน้า เนี่ยนะ จะให้ผมกลับไปก่อน แล้วหัวหน้าจะอยู่คนเดียว เป็นไงล่ะ ชีวิตในป่าในดง มันไม่ใช่ง่ายๆนะครับหัวหน้า หนูก็เลยหันไปมอง แล้วก็ตอบพี่เล้งเขาว่า จริงด้วยแฮะ หนูต้องขอโทษพี่เล้งด้วยนะคะ ที่หนูทำให้พี่เล้งต้องมาลำบากกับหนูด้วย งั้นเรากลับกันก่อนเถอะค่ะ พี่เล้งจึงบอกว่า ไม่เป็นไรหรอกหัวหน้า ผมลำบากมาทั้งชีวิตจนชินแล้ว ส่วนไอ้เรื่องจะออกจากป่าตอนเนี้ย มันคงไม่ทันแล้วล่ะ นี่มันมืดมากแล้ว ผมจำทางกลับไม่ได้นะครับ เราต้องรอจนถึงฟ้าสางในช่วงเช้าก่อน ขืนเราฝืนที่จะเดินกลับไปแล้วก็ เราอ่ะอาจจะหลงมากกว่านี้ก็ได้นะครับ เมื่อพี่เล้งบอกแบบนั้น หนูก็เลยต้องทนนั่งไปเรื่อยๆ จนมันเริ่มที่จะดึกๆเข้า หนูหนาวจนตัวสั่นสะท้าน พี่เล้งเห็นอย่างนั้นก็เลยบอกว่า หัวหน้า หัวหน้าครับ ผมต้องขอโทษด้วยนะครับ แต่เราต้องขยับมานั่งใกล้ๆกัน แบบติดๆกันนะครับ เราถึงจะมีไออุ่นขึ้นมา หนูจึงขยับไปนั่งใกล้ๆพี่เล้งอย่างใกล้ชิด แล้วจังหวะนั้นเอง หนูได้เห็นดวงตาอันห่วงใยของพี่เล้ง มันทำให้หนูประทับใจมากเลยค่ะ และแล้วเราทั้งสองคนก็หวั่นไหวไปตามบรรยากาศ เราได้เล่นบทเพลงแห่งความรัก แล้วก็มีความสุขไปด้วยกัน เพื่อที่จะคลายหนาว แต่ขอบอกเลยนะคะว่าของพี่เล้งนั้นไม่ธรรมดาเลยจริงๆ มันอลังการมหึมาเป็นอย่างมาก มันก็เลยทำให้หนูได้ถึงใจสุดๆ ไม่รู้ว่าพี่เล้งเอามาจากไหนมากมาย หรือว่าพ่อของเขาจะรักเขามาก ถึงได้ให้เขามาได้ขนาดนี้เลย หนูมีความสุขมากๆเลยค่ะ กับทุกจังหวะที่พี่เล้งทำให้หนู หลังจากนั้นเราก็มานอนกันอยู่ข้างๆกองไฟ และแล้วก็มีแสงไฟจำนวนมาก กำลังเดินตรงมาทางนี้ แล้วนั่นก็คือคนงานในเหมือง และพี่สนค่ะ เมื่อพี่สนเห็นหนูกำลังนอนอยู่ ก็วิ่งเข้ามาหาด้วยความดีใจ คนดีของพี่ ไม่เป็นอะไรมากใช่ไหมเนี่ย พี่ต้องขอโทษด้วยนะ ที่พูดไม่ดีกับฝ้ายเมื่อวานเนี้ย ต่อไปนี้พี่จะไม่ทำแบบนี้อีกแล้วนะ แล้วพี่สนก็หันไปบอกเล้งว่า ขอบใจนายมากๆนะเล้ง ที่คอยมาดูแลคุณฝ้ายให้น่ะ ถ้าไม่มีนาย คุณฝ้ายคงจะหนาวแย่แน่ๆเลยเนี่ย งั้นเราก็กลับกันเถอะ ทุกคนเป็นห่วงมาก หลังจากนั้นพี่สนก็พาหนูกับพี่เล้งกลับมา หนูก็เลยหันไปยิ้มให้กับพี่เล้ง ขยิบตาเป็นอันว่าเราสองคนรู้กัน แค่รอโอกาสและจังหวะที่มันเหมาะสม เราจะฉวยมันไว้ เราสองคนยิ้มให้กันแล้วก็ไม่ได้พูดอะไรต่อ แค่เก็บมันเป็นความลับเอาไว้ภายในใจของเราทั้งคู่ตลอดไป ขอบคุณค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ที่เข้ามารับฟัง อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กับแอดมินด้วยนะคะ ถ้า ชอบเรื่องนี้นะคะ อย่าลืมส่งดาวหรือสมัครสมาชิกกันเข้ามานะคะ ถ้ารับฟังทาง YouTube ก็อย่าลืม สนับสนุนช่องโดยการซื้อซูเปอร์สติกเกอร์หรือสมัครสมาชิกกันเข้ามาเยอะๆนะคะ